คลิปตอบคำถามเรื่องการใช้ Standard Pentatonic Scale นะครับกับ Jazz นะครับ เราก็อาจจะต้องนึกถึงเรื่องคอร์ดก่อน C major 7 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องรู้ว่า C major 7 คอร์ดมีโน้ตตัว C E G B แบบนี้นะครับ 1 3 5 7 อันนี้คือโครงสร้างของคอร์ดนะครับ สูตรโครงสร้างคอร์ด จากนั้น choice ที่เรามาเล่นนะครับ Pentatonic ตัวที่ 1 นะครับ ก็คือ C major pentatonic ครับ C D E G A C แบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมอาจจะชอบเพิ่มตัว B เข้าไป แล้วก็บางครั้งก็จบที่ตัว D ถ้าต้องการเสียง major 9 หรือบางครั้งก็อาจจะจบที่ตัว E ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบจบที่ตัว C ชอบจบที่ตัว B มากกว่านะครับ นะครับ อันนี้คือ C major pentatonic ก็คือ A minor pentatonic นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นที่ตัว A เนี่ยนะครับ เสียงมันก็จะ อาจจะฟัง แปลกๆหูไปบ้าง แต่ถ้าเกิดขึ้นที่ตัว C ก็อาจจะเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าบางครั้งเวลาเล่นสเกลพวกนี้ เราอาจจะเริ่มที่ตัว E ก็ได้ ที่ตัว G ก็ได้ขอให้โน้ตอยู่ในสเกลนะครับ โอเค ผมจะไปเร็วหน่อยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ดูจากที่ผมเขียนก็แล้วกันนะครับ C major 7 นะครับ choice ที่ 2 ก็คือใช้ G major pentatonic scale หรือว่าใช้ E minor pentatonic scale ก็ได้นะครับ เป็นสเกลเดียวกัน E minor ตัว E เป็นโน้ตตัวที่ 3 นะครับ หรืออาจจะเล่นตรงนี้ นะครับ choice ที่ 3 นะครับ ใช้ B minor pentatonic scale B D E F sharp A B อันนี้ก็จะต้องการเสียงแบบ C major 7 flat 5 หรือ C major 7 sharp 11 หรืออาจจะเป็นตรงนี้ บางทีผมก็ลง C แล้วก็กลับมาตัว B แบบนี้นะครับ B minor pentatonic ก็คือ D major pentatonic นั่นเอง นะครับ สเกลเดียวกัน เอาละครับสำหรับหน้าที่ 2 นะครับ คอร์ด C minor 7 Basic นะครับ Basic ของคอร์ดก็คือมีโน้ตตัวที่ 1 คือ C E flat G B flat C อันนี้คือคอร์ด C minor 7 นะครับ เราก็สามารถจะใช้ C minor pentatonic ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบเพิ่มโน้ตตัว 9 เข้าไปคือตัว D นะครับ ถ้าเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สเกล 6 ตัวโน้ตเรียกว่า hexatonic scale C E flat แล้วก็ D F G B flat C แล้วก็อาจจะเล่น E flat D นะครับผมอาจจะเล่นแบบนี้ โดยส่วนตัวที่ใช้นะครับ แล้วก็ choice ที่ 2 นะครับ C minor pentatonic ก็คือ E flat major pentatonic นะครับ choice ที่ 2 นะครับ C minor 7 ก็อาจจะใช้ D minor pentatonic แต่อาจจะฟังแปลกใช่ไหมครับ ถ้าเราเริ่มที่ตัว D ฉะนั้นผมกลับมาเริ่มที่ตัว C ก่อน แล้วก็กลับมาจบที่ตัว C แต่บางครั้งผมชอบจบที่ตัว E flat E flat ไม่ได้อยู่ในสเกล D minor pentatonic แต่ว่าอยู่ในคอร์ด C minor 7 ฮะ แบบนี้ครับ C D F G A C D E flat นะครับ อันนี้ก็คือ D minor pentatonic นะครับ หรือว่า F major pentatonic นั่นเองนะครับ เวลาที่เล่น F major pentatonic ผมอาจจะเล่น C ก่อน แบบนี้นะครับ choice ที่ 3 นะครับ ก็ใช้โน้ตตัวที่ 5 ของคอร์ด C minor 7 ก็คือ G minor pentatonic แบบนี้ครับ หรือว่าจะเป็นเราอาจจะคิดเป็น B flat major pentatonic แบบนี้ก็ได้นะครับ choice ที่ 4 ครับ choice ที่ 4 นี้เสียงก็จะเอาไซส์หน่อย ผมก็จะใช้ E flat minor pentatonic นะครับ กับ C minor 7 chord แบบนี้ครับ นี่คือ E flat minor pentatonic ใช่ไหมครับ เอามาเล่นกับ C minor 7 หรืออาจจะจบที่ตัว B flat ก็ได้นะครับ หรือบางครั้งผมก็อาจจะมาจบที่ตัว C แบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะชอบจบที่ตัว E flat มากกว่า หรืออาจจะเล่น คือ C แล้วไป E flat อีกที แบบนี้นะครับ สำหรับคอร์ด C7 นะครับ คอร์ด C7 นะครับโครงสร้างคือ C E G B flat C นะครับ ตัวแรกก็คือใช้ C major pen หรือ A minor pentatonic ผมอาจจะเพิ่มตัว B flat เข้าไป แบบนี้ครับ C D E G A แล้วก็ B flat แต่ถ้าเกิดอยากจะเล่น C13 ผมก็มาจบที่ตัว A นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ C minor pentatonic หรือว่า E flat major pentatonic นะครับ C minor pentatonic scale หรือจะเป็น C minor pentatonic blues scale ก็ได้ นะครับ เวลาที่ใช้ C minor pentatonic นะครับ ผมชอบเติมตัวที่ 3 major third เข้าไปคือตัว E C E flat E F G B flat C แล้วก็พอสาย 2 E flat แล้วก็มาจบที่ตัว E แบบนี้ครับ มันก็จะฟังบลูส์มากขึ้นสำหรับผมนะครับ ผมชอบใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ choice ต่อไปนะครับ เราก็ใช้ C7 เราก็ใช้ G minor pentatonic ได้ครับ นะครับ ก็คือเหมือนกับ 2 5 ก็คือคอร์ด G minor 7 แล้วตามด้วยคอร์ด C7 นะครับ G major pentatonic G minor pentatonic ก็คือ B flat major pentatonic นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ D minor pentatonic หรือว่า F major pentatonic F major scale คือ สเกลหลักของ C7 C7 สเกลหลักของ C7 คือ C Mixolydian นะครับ ฉะนั้นเราก็ใช้ D minor pentatonic scale แต่ผมไม่ชอบขึ้นที่ตัว D ผมอาจจะเล่นตัว C มาก่อน แบบนี้นะครับ C D F G A C B C หรือบางครั้งอาจจะมาลง B flat แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ modify scale ในการจบนะครับ สำหรับ C altered นะครับ altered ก็คือ flat 5 sharp 5 flat 9 sharp 9 flat 5 พอบวกเข้าไปอีก1 octave ก็จะเป็น sharp 11 sharp 5 ก็จะเป็น flat 13 นะครับ choice สำหรับ C7 altered นะครับ ก็จะใช้ G flat major pentatonic นะครับผมเขียนโน้ตให้ดูแล้วว่ามีโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับเป็นตัวอักษร มี G A flat B flat D flat E flat แล้วก็ G flat นะครับ หรือว่า E flat minor pentatonic ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเช่น C7 sharp 9 มีตัว C E B flat แล้วก็ E flat นะครับ C E B flat E flat นะครับหรือว่าอีกช้อยหนึ่งนะครับอาจจะใช้ตัว sharp 5 sharp 5 ก็คือตัว G sharp G sharp คือตัว A flat A flat major pentatonic A flat B C E flat F A flat หรือว่าเป็นคิดเป็น F minor pentatonic ก็ได้นะครับเช่นผมอาจจะเล่น F minor pentatonic นี้ F A flat B flat C E flat F แต่เวลาเล่นจริงผมจะเพิ่มตัว E เข้ามาก่อนเช่นนะครับ E F A flat B flat C E flat F แล้วก็ E ผมก็จะซ้อมแบบนี้นะครับให้มันอยู่ในมือรูปคอร์ดไปเลยนะครับส่วน C minor 7 flat 5 chord Pentatonic ที่ใช้นะครับก็จะใช้ B flat minor pentatonic นะครับหรือว่า D flat major pentatonic ก็ได้นะครับใช้ตัว flat 7 ของ C นะครับคือ B flat แต่พอขึ้นตัว B flat อาจจะฟังแปลกๆใช่ไหมครับผมเลยชอบเล่นตัว C ก่อนแบบนี้นะครับหรือว่าเป็น F minor pentatonic นะครับแต่ก็จะฟังแปลกใช่ไหมครับฉะนั้นผมเล่นที่ตัว C ก่อนแล้วก็มาจบอย่างนี้ครับเหมือนเวลาถ้าเกิดเราเล่นกับ B flat minor ก็เหมือนกันนะครับ C B flat แล้วก็ D flat E flat F A flat B flat แล้วก็ D flat E flat นะครับแค่นี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ